สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธี เมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสี คู่ที่ สาม ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากคู่ที่ สาม สันเพชรไม่พร้อมขึ้นชกครับ ทางผู้จัดขยับเอาพันศักดิ์มาชกแทนคู่ที่ สี่ โดยทางผู้จัดหามวยมาแทนในคู่ที่ สาม ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นัดแก้มือล้างตา ก่อนเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธี เมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมแดงเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลา ซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวิน ชื่อเดิมเพชรเก้าล้านห้างทองเมลดา เป็นมวยเดินเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวหนึบครับ แทงยัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก แพ้น็อกยก สาม เมาคีวอจักรวุฒิ มิถุนายน หกสิบหก แพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิ กรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรวิเศษเพชรเกตเพชร มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรวิเศษเพชรเกตเพชร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือจังหวัดมหาสารคาม ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมเพชรนักรบลูกกันทะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้ง เข่าในเหนียว ปั้มรัดมัดตี บูดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบหก แพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิ พฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้สูสีกันครับ และเคยเจอกันมา แต่ชอบไปที่มาตรฐานการฟิตซ้อมของค่ายครับ การแก้เกมความหลากหลายของอาวุธและนอกในดีกว่าครับ บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรจะเบียดชนะล้างตาได้จากเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ